ครับท่าน คณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 นะครับ วันนี้เป็นการประชุม ครั้งที่ 11/2563 นะครับ เป็นการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์และการ เฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ หรือโควิด -19 ที่ประชุมพร้อมแล้วนะครับ ขอเปิดการประชุมนะครับ ไประเบียบวาระที่1นะครับ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบก็เรียนอย่างนี้นะครับ ว่าการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ กำหนดให้มีขึ้นทุกสัปดาห์นะครับ เป็นการประชุมเพื่อ บริหารและติดตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์และข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน เพื่อให้การปฏิบัติในภาคสนามสอดคล้องเป็นระบบเชื่อมโยง กับฝ่ายบัญชาการ ให้บรรลุผลสำเร็จจังหวัดร้อยเอ็ดได้ มีการผ่อนคลาย ระยะ ที่2นะครับ จากการประเมินการผ่อนคลายระยะ1พบ ตัวเลขผู้ติดเชื้อ ลดลงเป็นลำดับรวมทั้ง ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะครับ จึงทำให้การผ่อนคลาย ในระยะที่2ได้ตามมานะครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนะครับที่ต้องปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อทุกมาตรการรวมถึง ยังมีสถานที่ที่ยังปิดอยู่นะครับ และก็จังหวัด ก็มีการ ปรับกิจกรรมให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ จึง นำเรียนให้ที่ประชุมได้กรุณา รับทราบนะครับ แล้วก็ถือเป็นข้อปฏิบัติต่อไปด้วย
ประเด็นที่3คือข้อสั่งการเพิ่มเติมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งทาง ฝ่ายเลขาได้แจ้งเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญของรายงานการประชุมครั้งที่ 10/2563 ก็มีประเด็นสำคัญ และข้อสั่งการรวมถึงรายละเอียด การรายงานของส่วนราชการมีเพียงเท่านี้ครับ
ส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับเป็นข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 นะครับมีผู้ ป่วยรายใหม่ 2 รายนะครับ ซึ่งผู้ป่วยรายใหม่ 2 รายนี้เป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสทั้ง 2 รายนะครับเป็นผู้ป่วยสะสมรวมตอนนี้ของประเทศไทยก็จะอยู่ที่ 3,033 รายนะครับหายป่วยแล้วนะครับ 1,857 ราย มีการเสียชีวิต 56 รายนะครับรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 120 รายถ้าแยกตาม ภาคนะครับเป็นกราฟแผนที่เล็กๆนะครับก็จะเห็นว่าอันดับ 1 อยู่ที่กรุงเทพและนนทบุรีอันดับ 2 อยู่ที่ภาคใต้แล้วก็อันดับ 3 อยู่ที่ภาคกลางครับ อันนี้เป็นข้อมูลผู้ป่วย2รายนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับอย่างที่ได้นำเรียนไปเป็นการติดในกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยเราก็จะเป็นสีแดงอ่อนๆนะครับอยู่ในช่วง 2-10 รายนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผู้ป่วยยืนยันสะสม3รายรักษาหายแล้วทั้ง3รายครับก็ ตอนนี้เราไม่มีรายงานผู้ป่วยแล้ว56วันนะครับ กราฟจำนวนผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง PUI นะครับเก็บข้อมูลระหว่างที่ 27 มกราคมถึง 19 พฤษภาคมประมาณ 2-3 วัน 2-3 คนต่อวันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บมาได้ทั้งหมดที่ส่งตอนนี้นะครับ143 ราย ผลไม่พบทั้ง 143 รายนะครับในส่วนที่ Active Case Finding จากภูเก็ตนะครับการประเมินย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอันที่1กาดตกหรือไม่อันที่2ที่ผ่อนคลายใหม่เป็นยังไงนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่นำเรียนครับรอบที่2ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ22 พฤษภาคมถึง 26 พฤษภาคมครับ ครับขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมเพื่อรับทราบครับ
ประชาสัมพันธ์ คนไหนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นโรคไม่ได้ป่วยไม่ต้องมาโรงพยาบาล มีใครได้บ้างที่เข้ามาเช่น จะมีคนที่มาเฝ้าไข้ หรือมีคนที่เป็นญาติผู้ป่วยมาได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องกำหนดครับต้องแก้ปัญหาที่ต้นทาง ถ้าเราแก้ปัญหาที่ปลายทางเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ เชิญนะครับ
ผมขออนุญาตเสริมท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ท่านได้ให้แง่คิดนิดหนึ่งนะฮะ โอกาสที่ท่านจะพัฒนาระบบขึ้นมาใหม่เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ท่านผู้ว่าการนำเสนอ ต่อไปจะทำยังไงถึงจะสามารถที่ว่าคนที่จะมาโรงพยาบาลได้จะต้องผ่านการคัดกรองตั้งแต่ต้นทาง นั่นก็คือ ใช้ระบบทางไกลของท่านนั่นแหละ เขาจะต้องไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก่อนหรือยังไงจะติดต่อกันยังไง รวมทั้งถ้าไปคลินิกเนี่ยมันจะต้องเกิด Big Data ที่จะเชื่อมไปยังโรงพยาบาลได้ แล้วมันจะทำให้เห็นว่าระบบสาธารณสุขเนี่ย คนไปอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่โรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะรู้ข้อมูลได้ทั้งหมด ก็ฝากเป็นประเด็นนะครับ
ขอบคุณมากครับก็จะนำเรียนไปพัฒนาครับ
ขออนุญาตครับท่านครับขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาตครับท่านเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยผมได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเอามาตรวจ จะมาทำสวอปอยู่นะครับ ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลจังหารแจ้งว่ากรณีนี้มันไม่ใช่คนภูเก็ต นะครับแล้วก็ถ้าจะต้องมาตรวจเนี่ยมันจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการตรวจเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 4-5 จังหวัดที่มาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ก็ยังมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่เนี่ยทางโรงพยาบาลมีนโยบายยังไงครับในการตรวจตรงนี้ครับขอฝากไปด้วยครับ
หากว่าถูก label ว่า ตรงนั้นเป็นกลุ่มเสี่ยงนะ อย่างภูเก็ตเนี่ยเราคิดว่าเป็นภูเก็ตแล้ว ตรงนี้ก็ทางสปสชเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้เรา ได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าทางคณะกรรมการโรคติดต่อ label ว่าตรงกลุ่ม4จังหวัดนั้นเป็นได้ หรือแม้กระทั่งคนที่ผมจะนำเรียนต่อไปถ้ามีการคณะกรรมการ
เดี๋ยวจะประสานทางสาธารณสุขอำเภอเขาก็ไปจัดการส่วนเรื่องของการเบิกจ่ายเนี่ย เราสามารถทำได้หลายแบบนะอันที่หนึ่งมาจากกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วสองเราก็ให้แพทย์ในพื้นที่เนี่ยแหละในการที่จะให้ความเห็นว่า เข้าข่ายไหมนะครับซึ่งตอนนี้แพทย์มีสิทธิ์ adjust ถ้าแพทย์ adjust ว่าเข้าข่ายเขาตรวจได้แล้วก็ได้เบิกได้เลยครับเพราะนั้น ท่านส่งได้เลยนะครับแจ้งท่านสาธารณสุขอำเภอให้ ตรวจได้เลยนะครับในกลุ่มที่
ความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่บันทึกในระบบไทย QM นะครับซึ่งเราเริ่มบันทึก มาตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมเป็นต้นมานะครับ เราแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มนะครับตามแผนภาพนะครับก็ไล่มานะครับก็จะมี 1-4 จะเป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้ว 5-7 ก็จะเป็นการเดินทางของพี่น้องคนไทย ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ กลุ่มที่ 7 นั้นรวมจังหวัดภูเก็ตเข้าไปด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตั้งแต่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยรวมทั้งสิ้น 960 คน ขณะนี้พ้นระยะกักตัวไปแล้วทั้ง 960 คนครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางเข้ามาในภูมิลำเนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีทั้งสิ้น 61,071 คนนะครับซึ่งอยู่ในระยะกักตัวเพียง 5,685 คนคิดเป็นร้อยละ 9.46 ครับ สำหรับ บัญชีเดินทางข้ามเขตมาจังหวัด จากจังหวัดภูเก็ตเข้ามาในร้อยเอ็ดนะครับเราเริ่มบันทึกและประสานการปฏิบัติ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จากทางสสจ.นะฮะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของทางจังหวัดนะครับ มีผู้ประสงค์ที่ลงทะเบียนเดินทางมานะครับ ทั้งสิ้น 220 คน 220 คนนี้รวมที่เพิ่มเติมจากสสจ.แจ้งแล้วก็การค้นหาจากพื้นที่จากพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.อีกหมายถึงว่า เพิ่มเติมจากสสจใน 42 คนกับเพิ่มเติมจากพื้นที่ 17 คนนี้อยู่นอกบัญชีในการแจ้งจากจังหวัดภูเก็ต แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเราก็ต้องดำเนินการตามนโยบายทุกราย นะสำหรับ 220 คนนี้บันทึกในระบบเจ้าที่สาธารณสุข 143 รายซึ่งผลตรวจก็เป็นเนกาทีฟยังเหลืออีก 14 ราย ซึ่งปกครองจังหวัดอาจจะอยู่ในฐานข้อมูลและก็จะประสานเจ้าที่ โรงพยาบาลหรือเจ้าที่สาธารณสุขของอำเภอนั้น นะครับไทย QM นี้นะครับก็ผู้ที่รับผลกระทบก็ลงทะเบียนทั้งสิ้นณเวลานี้ครับข้อมูลณวันที่ 19 พฤษภาคมครับ 138,128 ราย นะครับซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบของอำเภอและเทศบาลเมืองแล้ว 137,910 ราย ซึ่งใน 138,000 กว่ารายนี้นะแยกแยะเป็น ผู้ที่ได้ลงทะเบียนใน เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ของกระทรวงการคลัง 70,000
การดังนี้ครับ ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วประจำศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอนะครับ ออกแจกจ่ายประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดฉบับที่6นะครับ ให้ผู้ประกอบการร้านค้า ซึ่งเข้าเงื่อนไขการได้รับผ่อนผันตามประกาศดังกล่าวนะครับ เพื่อกำชับให้ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ และแนวทางปฏิบัติต่างๆ ตามประกาศ ให้เกิดความเข้าใจนะครับ และเกิดการรับรู้ร่วมกันสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ประการที่2เรามีหนังสือแจ้งประกาศฉบับที่6แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์นะครับ ตามแนวทางเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ ประการที่3ได้มีหนังสือแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ให้ทำการประชาสัมพันธ์ ประกาศฉบับที่6ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ตามเสียงตามสายเป็นประจำทุกวัน พร้อมกับได้ลงกลุ่มไลน์ของตำบลทุกกลุ่มไลน์นะครับ เพื่อสร้างการรับรู้ได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึงนะครับ ประการที่4ได้จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วออกตรวจตราในพื้นที่นะครับ เพื่อกำกับดูแล ตลอดจนให้คำแนะนำผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าหลักเกณฑ์การได้รับการผ่อนผัน ไม่ให้กระทำการที่ขัดกับประกาศจังหวัดฉบับดังกล่าวเป็นประจำทุกวัน ตลอดระยะเวลาห่วง4วันที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ประกาศจังหวัด ร้อยเอ็ดฉบับที่6มีผลบังคับใช้ ยังไม่พบผู้ประกอบการร้านค้านะครับกระทำการฝ่าฝืนประกาศจังหวัดแต่อย่างใดนะครับ ประการที่5นะครับ การประเมินผลการดำเนินงานตามมาตรการ ซึ่งได้มีการประชุมจังหวัดได้มีการประชุม conference เมื่อวานนี้นะครับ ครั้งที่2รอบที่1อำเภอก็ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการประจำตำบลและชุดปฏิบัติการประจำหมู่บ้านนะครับ ได้ออกดำเนินการ นะครับ ให้ทันกำหนดที่ทางจังหวัดได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็คิดว่าในการดำเนินการครั้งนี้ก็น่าจะสำเร็จเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ มาตรการการเฝ้าระวังในทุกหมู่บ้านนะครับ ยังคงเข้มข้น 100% เช่นเดิมนะครับ ไม่ประมาทการไม่ตกนะครับ สำหรับการแจกจ่ายหน้ากาก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดให้กับประชาชนอย่างน้อยคนละ3ชิ้นของอำเภอเมืองได้ดำเนินการครบถ้วนทุกหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหน้ากากที่รับจากกระทรวงมหาดไทย
บ้านนะครับ ได้นำไปแจกจ่ายให้กับทาง ผู้ประกอบการต่างๆแล้วก็ประกาศตามเสียงตามสายนะครับ อำเภอได้จัดเคลื่อนที่เร็วนะครับเอาไปแจกจ่าย ประกาศต่างๆตามสถานบริการต่างๆในเขตพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตของเทศบาลนะครับ แล้วก็แจ้งทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้รับการดำเนินการพร้อมกับกลุ่มรายต่างๆนะครับ สำหรับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยครับ อำเภอสุวรรณภูมิมีประชากรอยู่ 115,870 คน อยู่จริงก็ 81,572 คนนะครับ ก็ได้รับหน้ากากอนามัยครบ 3 ชิ้นทุกคนนะครับก็ครบเรียบร้อยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับจำนวน 840 คน นะครับก็ในการเฝ้าระวังครบ 14 วันครบเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับของสุวรรณภูมิแจ้งมา 14 ราย ปรากฏว่าเดินทางมา 11 รายมา 3 รายก็ได้ดำเนินการตรวจคัดกรอง เรียบร้อยแล้วก็กักตัว 14 วันเรียบร้อย
การประชาสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้คือ จังหวัดร้อยเอ็ดเร่งฟื้นฟูเยียวยาด้านประมงปล่อยพันธุ์กุ้งมอบพันธุ์ แปลงเพศด้านปศุสัตว์มอบโคโรนา 2019 จังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีการแถลงข่าวทุกวันจันทร์